มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ สำหรับเดือนนี้เป็นเดือนเมษาเดือนห้า เออเป็นใหญ่ก็ตรงกับวันสิบสี่ค่ำ แรมสิบสี่ค่ำเป็นวันดับ เดือนห้า เป็นเดือนหก ดับสิบห้าค่ำ ตามหลักจันทรคติที่เป็นกำหนดไว้เนาะ พวกเราทั้งหลายก็ได้มาทำบุญตักบาตรกันตามเคย เป็นประจำ วันพระบางคนก็มา วันธรรมดาก็มาประจำ บางคนบ่ได้มาวัดก็ รับใส่บาตรในบ้าน เป็นประจำบางคนก็สองมื้อสามมื้อจังใส่ทีหนึ่งบางคนก็หกมื้อเจ็ดมื้อใส่ทีหนึ่ง บางคนก็ เก้ามื้อสิบมื้อจังใส่ทีหนึ่งก็มี บางคนก็บ่ใส่จักเทื่อเลยก็มี ปีหนึ่งบ่ใส่บาตรจักเทื่อมีบ่ในบ้านเฮาคือว่า ปีหนึ่งนี่บ่ใส่บาตรจักเทื่อบ่ทำบุญจักเทื่อ อาจจะมีอยู่เนาะ อืมสองสามมาโอ้โหเป็นผู้ใด เออ แต่ว่าพวกเฮาสิเห็นหน้ากันประจำเด้อแต่ว่าเฮาเฮ็ดประจำ เฮาเฮ็ดประจำทำประจำเป็นบุญการทำคุณงามความดีเป็นสิ่งที่ควรเฮ็ดควรทำ ทำดี ได้ดีทำชั่วได้ชั่วพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้ ความดีเฮ็ดจั่งใดจึงเอิ้นว่าดีเฮ็ดจั่งใดจึงเอิ้นว่าชั่ว นี่เฮาก็ต้องเข้าใจความดีนี่ทำไปแล้ว ผู้อื่นก็บ่เดือดร้อน เจ้าของก็บ่เดือดร้อน เฮ็ดไปแล้ว ผู้อื่นได้รับประโยชน์เจ้าของก็ได้รับประโยชน์ดีแท้ นี่เป็นความดี การเฮ็ดไปแล้วทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ตัวเองก็เดือดร้อน นี่เป็นความชั่ว เฮ็ดให้เฮาไปด่าเขา เวลาด่าเขาผู้ถูกด่าเขาก็เดือดร้อน เฮาผู้ด่าก็เดือดร้อนคือกัน เป็นทุกข์ฮ้อนร้นจิตใจฮ้อนร้นกระวนกระวาย เนี่ยความชั่ว ความชั่วคันเฮ็ดลงไปแล้วมัน มันเดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น นี่ล่ะเพิ่นจึงว่าให้พยายามหลีกเว้น ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อ่า เราต้องทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าส่วนมากเราเอาแต่ความถูกใจ นะความดีบางอย่างเนี่ย มันถูกใจแต่ว่ามันบ่ถูกต้องก็มี ก็ถูกใจแม่นบ่ล่ะแต่มันบ่ถูกต้อง ได้ กินเหล้าเมายาได้สูบยาได้เคี้ยวหมาก ได้เล่นการพนัน อันนี้ถือว่าเป็นความดี เอ่อดีสำหรับผู้มัก มันบ่แม่นความถูกต้องแต่มันเป็นความถูกใจซื่อๆ เออเฮาก็จังเฮ็ดไปทำไป ความดีของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ นะ ฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ได้สอนมากล่าวมา แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นี่ บ่มีผู้ใดสิไปแก้ไข เปลี่ยนแปลงได้ต่อไป บ่คือกฎหมายบ้านเมืองซุมื้อเด้ กฎหมายรัฐธรรมนูญซุมื้อนี่โอ้ย เปลี่ยนกันอยู่ทุกปีทุกพศ เลือกตั้งยามใดก็พยายามไปแก้ในกฎหมาย เออแก้ จากจังซี่เป็นจังซี่แก้สารพัดแต่สิแก้เออ ยุคสมัยนี้ก็ยังว่าสิมีการแก้รัฐธรรมนูญกัน เออมันบ่ถูกใจ บางอันมันถูกต้องอยู่แต่มันบ่ถูกใจ พยายามแก้มันถูกใจ ให้มันถูกใจคนส่วนใหญ่ กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยหมายว่าต้องให้มันถูกใจคนส่วนใหญ่ แต่บางอันมันอาจจะบ่ถูกต้อง มันอาจจะบ่ถูกต้อง เช่นจัง ขออนุญาตต้มเหล้าต้มโรงงานผลิตเหล้าผลิตสุราผลิต สิ่งเสพติดนี่บุหรี่แค่ กันขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายมันก็ บ่ผิดเขาก็บ่ผิด นี่แต่ว่ามันบ่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม แต่ว่ามันถูกใจของคน ที่มักมันเข้าไปผู้บ่มักมันก็ว่าดี ผู้ตามหลักของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมันบ่ถูกต้องมันบ่ดี เป็นทางแห่งความฉิบหาย แต่ว่าเฮาก็เลือกกันบ่ได้ นะเฮ็ดจั่งใด ฉะนั้นเฮาสิเฮ็ดหยังทำหยังลงไปเฮาต้องคำนึงถึงว่ามันถูกต้อง ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่ บางทีถูกใจเฮาอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกต้อง บ่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เฮาก็งดเว้นซะมันก็ดีไป เอาละอาตมาก็ขอเว้าข้อเป็น ข้อคิดให้แก่พวกเฮาทั้งหลายได้นิดๆน้อยๆข้อหอมปากหอมคอเนาะ เว้าไปหลายก็ มันเดี๋ยวมันสิไล่ จำกันบ่ได้เด้อเว้าหลายมันจำบ่ได้มันหลงตามหลงตาม แม้แต่ผู้เว้าเองบางที่ เว้าไปแล้วจำบ่ได้ว่าเจ้าของเว้าหยังแน่มันเป็นไปหาลังเทีย สติสตังค์มันปั๊มปั๊มเบ้อเบ้อไปทั่วละเฒ่ามาแล้ว ต่อไปก็ขอตั้งใจรับพรเด้อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สัพพพุท
ธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเทโรคาสัพเพเทพยาสัพเพเทอันตรายาสัพเพเททุนนิมิตาสัพเพเทอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโห ตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุจติจะสาจยสิทธิทานังลาภ
โส ติภะคยังสุขังพลังสิริ
อายุจวันโนจะโภคังวุฒิ จยาสวาสตวาสาจา โยจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
ปฏิสัง
กายโยนิโสปินทาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัทายานามันธนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุภรัตติยาปัมมจริยานุคานายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนอุปาเกสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชชตาจะภาสุวิหารโรจาติ